คนวันนี้เราก็จะมาเล่น map Obby Strawberry นะคะ เป็น EP ที่2นะคะเราก็จะมาเล่นกับ
ใช่
อิมเหมือนเดิมนะคะ
นี่ทุกคนนี่เป็น map ใหม่เลยนะ อุ๊ย
อันนี้เป็นแบบใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างมานะ
อยู่ map เดียวกับ ใช่ อยู่อันเดียวกับ map สตรอเบอรี่อันเก่า มาเรามาเริ่มเล่นกันเลย
นี่คืออันที่แล้วที่เราเล่นนะทุกคน อันนี้มันจะเตี้ยกว่า
ใช่ใครที่ยัง ใช่ใครที่ยังไม่ได้ดู ที่เราเล่นสตรอเบอรี่นี่ค่ะ ไปดูกันได้ เราไปกันเลย
ใช่
ไป ชึบ อันนี้เรา
อันนี้มันดูยากกว่าอันที่แล้วปะ
ไม่รู้อะเธอรอเราด้วยนะ
แต่
อุ้ย ตก
ยัง มา
ไป
อันนี้หายปะ หายอย่าเพิ่ง
โอเค รอด้วย
รออยู่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน
หนึ่งสองเย้ ไป
ไปไปไปโอ๊ยโอ๊ยตก
ตกเหมือนกัน อุ้ยตกล่างสุดเลย
มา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  มาเลยมาเลย
ทุกคนอุ้ยตกอีกแล้ว
ยืมมาเดี๋ยวเขารอ
ยากจริง ยังไม่ได้ทันเล่นเลย อันนี้เราก็จะ
เพิ่งเล่นยังไม่ถึงชั้นสองชั้นเลย
ใช่ ก็คือ อันนี้เราก็ลงสองช่องทางเหมือนเดิมที่เราเล่นสตรอเบอรี่นะคะ ช่องน้องอิมกับอาเอียฟามารีบะ
Family Bus ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแบบชิลๆไม่ได้เอาหัวร้อนอะไรนะคะ
รอด้วย
แต่ว่าแบบ คิดว่าจะกะแบบเล่นชิลๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แต่ว่า มันชิลไม่ได้อะทุกคน
ใช่มันหัวร้อนอยู่ไหนแล้วเนี่ยรอด้วย
นี่ เขาเห็นเธออยู่ไกลๆระวังนะตรงนั้นมีช่อง
รอด้วย
รออยู่จ้า อันนี้นะ
ตรงไหน
อันนี้
ไป มาเร็ว ชึบชึบ
อันนี้ระวังนะมันมีช่องให้ตกอยู่
เอื้อไป
ตกใจ
ใครเคยเล่น
ใครเคยเล่นคอมเมนต์มา
ใช่กดหนึ่งใครไม่เคยเล่นกดสอง เกือบตก ดีนะเข้ามาทันน่ะ แบบเนี้ยมันมีจุดแกล้งกัน
ทุกคน ใครอยากให้เราเล่น obby อะไรฝากคอมเมนต์มานะ แต่ว่า
ใช่
ติดตามก่อน ติดตามก่อนค่อยคอมเมนต์นะ
ขอไปก่อนนะว้ายเธอ ตกไหม
เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ถึงตรงนั้นเลยก็ได้ค่ะทุกคนไป บ๊ายบาย ทุกคนเรามาถึงแล้วงั้นเราก็ไปต่อกันเลย
ใช่ตรงนี้แหละทุกคนจุดแกล้งกันแต่เราจะไม่แกล้งกันนะคะ
ว้าย อิมตก รอแป๊บนึง
ตกเหรอ
ตกรอแป๊บสัก5 วิ เพราะว่าตรงนี้เล่นง่ายอยู่
มันมีให้แกล้งกันแต่ทุกคนเราจะสาบานว่าเราไม่แกล้งอาริยา
จะไม่แกล้งกัน
ใช่เราไม่แกล้งเพื่อนรัก เราไม่แกล้งกันอยู่แล้วมาเลย
นะ
ไม่แกล้ง เห็นไหมเราไม่แกล้ง
เออจริงด้วยไม่แกล้งไม่แกล้ง เสี่ยวมากเยอะ
มา รอมารออยู่ โดเลเซอร์ไม่เป็นไร เพราะไม่ใช่สีแดง แค่เลือดลดไงอันเนี้ย
ใช่
แต่ถ้าสีแดงแล้วอย่าโดนไม่งั้นจะตุย
จริง
ไป เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันบ่อยๆนะคะ วาย
ถ้าวันไหนว่างนะ
สีเหลืองแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่เพื่อนเรามาถึงเลยละกัน
เดี๋ยวเรา
ทุกคน
เอาเลย
ทุกคนตอนนี้เพื่อนเราก็มาถึงตรงที่เพื่อนเราตกไปเมื่อกี้แล้ว งั้นเรามาต่อกันเลย
ใช่ค่ะ เร็ว โอ้ยรอด้วยกระโดดไม่ค่อยไป
รออยู่เจ้า
อยู่ไหนแล้วเนี่ย คือจะบอกว่าด่านเนี้ย
ระวังระวัง ดิฉันไม่แกล้ง
รอด้วยคือบอกเลยว่าแมปเนี้ยมันมีจุดแกล้งเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเราเคยเล่นหลายรอบแล้วตั้งแต่เขาสร้างมาใหม่ๆจริงนะไม่ได้โกหก โอ้ย
แล้วมันโอ๊ย อุ๊ย
ตกแล้ว
อุ๊ย
อุ๊ยจะโดนแกล้งเลยทุกคน
ไม่โดนเดี๋ยวดิฉันรออยู่
เอื้อเกือบไม่รอด อยู่ไหนเนี่ย
ตกใจ อุ๊ยจะถึงแล้วนะอิม
ใช่แล้วไหนทุกคน
เราอิมดูอีกด่านหนึ่งดิมันสูงมากเลยนะ
ใช่แต่ด่านนี้ก็เตี้ยอยู่เหมือนกันนะมาเลยอันนี้
เตี้ยแต่ว่ามันเล่นเลย แต่ว่ามันเล่น ยากกว่า
ใช่แล้วทุกคนเพราะว่าตอนนั้นอะจำได้ไหมที่เริ่มคลิปยังไม่ถึงไหนเลย ตก รอด้วยรอด้วย
เออ
ก็ถือว่าดีนะที่ด่านเนี้ย
รออยู่
มันอะไรนะ มันเตี้ยกว่า รอด้วย
รออยู่ ตกแล้ว
ฮะ
ยัง บอกพูดว่าจะตกไม่ได้พูดว่าตก
<laughs>
มา
พอดีอยู่ในกล้องอาจ
รอตรงนี้นะจ๊ะ
ได้ยินเสียงกันไม่ค่อยชัดนะทุกคน
เดี๋ยว
มา
เราย้อนไปดู footage ทีหลังก็ได้ อะไร ถึงแล้ว
เส้นชัย
โค้งบิน
เฮ้ย ผมแล้วก็ กระโดดสูงแล้วก็วิ่งเร็วทุกคน
เฮ้ยไปไปไปแล้วว้าว
มา ยืนตรงนี้ก่อน อ้าว มานี่เร็ว
มาแล้ว
นี่ทุกคนถึงเส้นชัยแล้วอันนี้ถือว่าดีนะมันเตี้ยกว่าแล้วก็มีของรางวัลให้
มีของรางวัลที่ดีมาก
มา
ลุงนี้ทำไมเราไม่เล่นอันนี้อันแรก
ไปกันอันแรก ใช่แต่ว่า
เราจะได้เอาของบินไปขี้โกง
<laughs> นี่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตุย
โอเคต้อง อุ้ยบาย
บ๊ายบาย ตุยของหายเลย
อ้าวไม่น่าเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายไปไปแล้วไปแล้ว